อ่าเดินดูกันครับเดินดูกันครับ เดินดูกันครับเดินดูกันครับ เอาเพศเมียก่อนนะฮะ
เฮ็ดจังไดหัวใจแม่เฮ็ดจังไดหัวใจแม่เฮ็ดดอกจานสีแดงยามเสายังคำคิดถึงคำไว้เว้าของเจ้าสุญญาเจ้าบอกย้ำมาถึงทักถึงมาเก็บดอกจานที่ก็ใส่มือของอา บอกดอกไม้หัวใจสุดใจ เก็บดอกจานต้นในสัญญา จากกระจับเทไหลลงมา คอยมองทางหน้าจอเห็นพยา คำว่ารักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้นปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มาลำพังเดียวได้ไหลแม่ เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไม่บานในทุ่งเสียแล้วละน้องกลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอที่คนมองสองรอรัก เจ้ามาหาสัญญาของเขายังคอยหาสัญญาของเขาเห็นผู้สาวมาหาไปนั้นมาสนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังเอาตัวสัญญาสัญญา ปันใจไปให้ใครเขาทองปล่อยให้ทุ่งทองมอนเป็นทุ่งแล ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสดงแดงทอง ตะวัน คอยมาละลายคอยมาละ คอยมาละลายคอยมาละลายดอกจะละมาแล้วกะลน หักแล้วก็หักปากปากเอาหมดใส่หมดยังจะรอเสียน้องเป็นทางผ่าน อดีตหักไกล หัวเมีย สังหารอายโอ
ไม่วิจารณ์ครับไม่มีวิจารณ์ จะปิดเสียง อ๋อตอนนี้คณะกรรมการตัดสิน เอกสารนะครับเอกสารทั้งสามนะครับ ทั้งสี่นะครับเอกสารทั้งสี่นะครับ เอา ตัวเมียก่อนครับผม เอายางอย่าเป่ายางมันตกลุ่มเลยดิ เอายางจะหารอบเลย <laughs> คือยังคิดหลายๆนะคือยังคิดหลายๆนะ อ้าวเริ่มเอาเอาเริ่มเอาเต้นเต้นเอาเชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์รุ่นไหนรุ่นไหนเชียร์เชียร์เร็ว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 อยากให้ตัวไหนอยากให้ตัวไหนอยากให้ตัวไหน เอาเชียร์เชียร์เชียร์ เร็ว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 
โอ้แข่งกับรถเฮมาดิแม่เนาะบรรยากาศบอก
เอา
ตอนนี้กำลังอยู่ในรุ่นของเพศ เมียอยู่นะครับ
test test
Grand Champion เพศเมียนะครับ
เอาเพศเมียนะครับเพศเมียเอาเสียยิ่งยงใช่
จะตรงใจกับกรรมการสี่ท่านหรือเปล่าครับมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวเนี่ยสามตัวใช่ไหมครับ
เสียยิ่งยงชอบตัวไหน
สามตัวเลขที่ออกคือตัวไหนครับ
เสียยิ่งยงชอบตัวไหน เอาตัวไหนเสียแม่เอาตัวไหน
เดินไปแล้วเอามือแตะที่ตัววัว
เอาตัวไหน เอาโอ้โห
ออกแล้วครับเลขออกแล้วครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ต่อไปครับต่อไป
ตัวผู้ครับตัวผู้
ต่อไปเพศผู้ครับเพศผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
เดินไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อกี้แตะคนเดียวนะครับแตะพร้อมกันสี่ท่าน
เอาแต่ เอาแต่พร้อมกันสี่ท่านเลยจะได้เป็นมติเอกฉันท์
แตะพร้อมกันสี่ท่านนะครับ
อย่าเพิ่งตบอย่าเพิ่งตบ
เดินไปหนึ่งรอบก่อนครับเดินไปหนึ่งรอบก่อน
อย่าเพิ่งตบ
ขอให้เดินไปหนึ่งรอบก่อนครับกรรมการครับ เดินรอบเดินรอบฝูงจับมือ
เอา กองเชียร์กองเชียร์ลงมาได้เลย ลงมาดู
เอาเดินรอบๆก่อนครับเดินรอบๆอย่าแตกแถวกันกรรมการ
จับมือกรรมการตบเลยกองเชียร์ชอบตัวไหน
ตบด้านหลังนะครับอย่าไปตบด้านหน้านะครับ
จับมือกรรมการตบเลย จับมือกรรมการตบเลย
รอรอก่อนครับรอก่อนครับ yes พร้อมกันครับเราต้อง yes พร้อมกัน เอาจับมือกรรมการจับมือสิครับ
จับมือจับมือกันจับมือกันก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับมือกันก่อนจับมือ
จับมือก่อนจับมือ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
โอ้โห โอ้ไพ่อุบลไพ่อุบล
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม นายอำเภอครับเชิญนั่นรับมอบครับ
ขอชื่อหน่อยครับ
เพศเมียนะครับเพศเมีย
คุณหมอขอขอชื่อหน่อยครับ
เอาสาวๆไหนมามารับมา มาถือมาถือเร็วๆ cowgirl อยู่ไหน cowgirl เร็ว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 โอ้โหโอ้โหถือมาอ่ะเร็ว เอายืนยืนยืนอ่าอาจารย์ครับอาจารย์ครับขอรูปนี้ก่อนสวยก่อน ไอ้โอ้โหยืนข้างกับนาย ยืนด้วยถือถือถือ